มา กินเหล้ามากินเหล้า โอ้ยเยี่ยมมากดีเนี่ย ไปแล้วอยู่จะนั่นนี่คนพอไหม ตัวลูกค้าออกทั้งหมด พี่ตามเลย
ไป
เพิ่มแล้วของพี่
วันนี้งานเจ้าพ่อทัพ แห่ทุกปีมาทุกปี Echo 2 Oscar Bravo ไหมนี่เก็บงานก่อน
ไม่เชื่อพี่เขียน
อยู่เทพรักษ์ใช่ไหม
พี่จอยรู้ไหม
มาเลยใส่เข้าไปข้างใน
เพิ่งมาใช่ไหมโอเคครับ
ปวดครับต้องขออภัยท่านที่มาขอเสื้อในเช้านี้ไม่มีเสื้อจะบริการให้กับท่านแล้วนะครับดังนั้นในปีหน้าท่านเร่งมาขอนะครับในเดือนมกราท่านต้องรีบมานะครับท่านพันปีนี้ 10,000 นะครับ 10,000 ท่านทั้งหมดนะครับดังนั้นที่อยู่ด้านใน ลานที่หลวงปู่ทวดนะครับก็ประมาณสัก 8,000 ท่านเรานะครับท่านคณิตเกียรติโลหงท่านนายกเหล่ากาชาดก็ได้นะครับอยู่ที่ด้านหน้านะครับชมรมชาวเหนือใช้สิทธิ์ ที่เหลืออยู่ที่หน้าองค์หลวงปู่ทวดนะครับก็ถือว่าท่านได้เข้าร่วมกระบวนท่านไม่มีโมนะครับแต่ท่านที่ถือของนั้นเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับไม่ถือของนะครับไม่เฮงไม่รวยต้องเรียนท่านอย่างนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ถือ เฉยๆท่านก็ยังไม่เฮงไม่รวย ถือของก็ยังไม่รวย นะครับ ของเฮงไม่รวย เริ่มเคลื่อนนะครับ ที่ขบวนค่อยๆเคลื่อน ท่านที่ไม่ถือของขบวนเมื่อท่านถือของแล้วนะครับท่านจะเห็นว่าทุกปีทุกปีนั้นท่านรวยขึ้นนะครับมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์
ว่าไม่มาเหรอ
ครับ เชิญเลยนะครับ ใครอย่ามัวลังเลใจนะครับอย่ามัวลังเลใจได้ทั้งบุญนะครับ ได้ทั้งของที่ระลึกกลับบ้านนะครับปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ขาดแล้วก็แก้เก้าเดือน หัวขบวนหยุดอยู่ที่ ปั๊มจุดตรงนั้นนะตอนนี้ หยุดไว้เยอะก่อน ก็วางที่ก่อนถึงก็อยู่ หัวขบวนเดินไปเรื่อยๆก็จะไม่ท้ายจะเป็นการแล้ว เดี๋ยวเราไปคือยังไงหัวขบวนก็ต้องหยุดนะครับก็ต้องหยุดให้เดินไปช้าๆเดินไปช้าๆเพราะหางแถวเนี่ยยังไม่ที่เป็นศาลเจ้าพ่อนะ ยังไง
ถ้าขบวนไม่ขาดจะให้เลี้ยวเข้าซอยวัดด่านเวลานี้ครับ
ในซอยวัดด่านมีใครปฏิบัติงานอยู่ป่ะในซอยวัดด่าน ถึงว่าเกิด
ข้อกิจครับตอนนี้ หัวขบวนถึงซอยด่านแล้วครับผมจากไมโครทูทูคิเบกคิเบกยังกี้ครับ
ได้ครับศูนย์เฉพาะกิจไอคอนทูเอ็กซ์เรย์เซล่า
คู่ทูเอ็กซ์เรย์เซล่าศูนย์กิจ
ย้ายมาฝั่งตรงข้ามซอยสุขุมวิท76นะครับมาช่วยทาง ฝั่งขาออกครับ
สี่ว่ากี่ครับ ML
ตอนนี้หัวขบวนเลี้ยวเข้าซอยสว่างแล้วศูนย์วัขีนะครับ101 ศูนย์วัขีนะครับ102ในครั้งนี้ โดยไม่เกิดความล่าช้านะครับ โดยไม่เกิดความล่าช้า ในประชาสัมพันธ์จุดไหนบกพร่อง ช่วยปรับปรุงแก้ไขให้ด้วย ศูนย์กิจนะครับ ประชาสัมพันธ์ ท่านใด ที่มีความน้ำมาไหม ยังไงฝากภารกิจ
น้ำให้ด้วยนะเพื่อนสมาชิกที่ประจำจุดต่างๆฮะ เราทราบความว่าศูนย์ภารกิจ นายกทัพ105เพื่อครูวิทยาชาติศูนย์ภารกิจ แล้วตอนนี้อยู่ปากซอย แจ้งเพื่อนมาชี้ท่านในขี่ขาครับใครขี่ขา เราฝากผู้โดยสารด้วยครับ
โอเค
สนามบอลไทยเพื่อ แต่ว่าขณะนี้หางแถว สะพานรอยที่3ครับ กำลังจะผ่าน ใต้สะพาน กำลังจะลอดใต้สะพานเวลานี้ครับ จากทาง รถเรือครับกำลังเคลื่อนตัวเข้าใต้สะพานสะพานเราที่3สะพานเราที่2ครับจากโรงพยาบาลสะพานที่1ที่จะไปสะพานเราที่2ธุรกิจ ครับ13 5 เฉพาะกิจและกล้องดูวิสกี้บังคับออสการ์สะพานหนึ่งครับแจ้งว่าตอนนี้ขบวนยังหยุดนิ่งอยู่นะยังหยุดนิ่งอยู่ปากซอยวัดด่านนะครับ รับแจ้งจากว่าจุด มีการต่อตัวก็ว่าการต่อตัวที่จบ คุณไม่มีการเปลี่ยน ยังเปลี่ยนยังไม่จบสิ้นครับผม แล้วต้องแจ้งอะไรเรื่องรีวิวเมื่อสักครู่ขบวนก็สามารถเดินต่อได้ถูกต้องแล้วแต่เดินด้วยความลำบากอะ ไม่ได้ครับเดินได้แต่ลำบากครับผม ครับ รับทราบ จากความฮะ ธุรกิจงานเจ้าภาพ13 6 เฉพาะกิจ WYN ผู้ตีโรเมโอเดลต้าว่าไงครับ เก็บหกไฟเก็บหกไฟแล้ว การปฐมพยาบาล รอการปฐมพยาบาลครับ ห้ามประชาชนลงออกเนื่องจากเดี๋ยวหลวงพ่อจะผ่านอีกรอบนึงนะครับ ทุกคนประสานในใจนะครับ ครับ ท่านใดยังไป จากสวิต
คนเขาอยากได้หลวงพ่อทั้งนั้นเลยเนี่ย
ท่านใดยังไปอยู่ยังมาเข้าออกประชาชนประสานงานนิดนึง